พอเรียกซื่อ
ลืมเลย ลองคุยกัน อืมเดี๋ยวขอเกี่ยวอยู่ไว้นะพ่อ
แม่ไปเฮ็ดซอยเอาโหลดหรือขาด เฮ็ดอีกโลด
ก็สับเงียบว่าท่านกล้องบอก
เงียบเลย บ่มีแบบ เลย
สวยอันนี้ก็หกเตี้ยวะ ไปสอบได้ต่อไป มามา
ว้าย
เอ๊ะเอ๊ะอะ
ไม่รู้เคยโดดสาวนี่แหละ แม่พาไปซื้อเคสไอโฟนเจ็ดมาดิ เนี่ย เนี่ย พาไปซื้อเคสไอโฟนเลยเลย
หลุดอีกแล้วล่ะฟ้า ขาดมาตัวนี้
น้ำมันนั้นพ่อวันนั้นมันก็อยู่รอหาพ่อเด้อ พ่อห้อง พ่อห้องพ่อกัน เดี๋ยวให้เมื่อวานเสีย
พอห้องคำมาแพมซื่อๆลูกก็ไปแล้ว
งามเลย
โอ้น้ำมันกูมี แหมเมื่อเมื่อมันก็ซึม มึงสาวมึงออกดู
โอเค
กินน้ำมันเนี่ยนะ
อืม
อันนี้นะ
มันเก่าแล้วเขาบอกมันกินหัวเทียนเอง
โดนแล้ว
ไปเอาน้ำมันจ้าพ่อบ้านไปเอาน้ำมันอยู่ นี่เราหว่านข้าว ไปเข้ามาเล่นคลิปกัน
บัว เดี๋ยวคลิปแล้วแม่ต้องพาลูกไปซื้อเคสไอโฟนอีกอยู่คลองถมดิ โอเคปะ โอเคปะ แม่ แม่ ขอเงินซื้อเคสโทรศัพท์เนี่ย บ่มีเงินแล้ว เนี่ย เนี่ย แล้วแม่ถ่ายวิดีโอไป เดี๋ยว
รอไปเอาน้ำมันพ่อบ้านไปเอาน้ำมันอยู่จ้า บรรยากาศดีคักพี่น้อง
รู้
ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ